มันมันไม่ได้ถูกกระตุ้นนะกระตุ้นสัญชาตญาณของมนุษย์ให้ให้จดจ่อกับสิ่งนั้นนะครับนี่คือไลฟ์สด พอเป็นเทปบันทึกแล้วเนี่ยมันก็เป็นของเก่านะคุณต้องนึกภาพนะพอไลฟ์สดมันจบแล้วเป็นเทปบันทึกเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์นะมันจะเป็นของเก่าละมันจะอยู่ได้ไม่กี่วันมันเหมือนอาหารเนี่ย พอของมันอยู่นานมันหมดอายุมันใกล้หมดอายุ คนก็ไม่อยากได้ ใครจะอยากไปเสพมันนะถูกไหม มันคือการสร้างภาพและเสียงนะฮะอันนี้ไม่ใช่คำพูดที่มันดูแบบ น่าเกลียดนะฮะ มันเป็นการสร้างภาพและเสียงจริงๆวิดีโอมีแค่ภาพและเสียงนะครับที่ท่านเห็นนะใน อุปกรณ์สื่อสารของท่านนะฮะ ท่านสัมผัสได้แค่นั้น นะฮะเสร็จแล้วมันส่งผลภาพและเสียงเนี่ยมันส่งผลยังไงต่อคนดูต่อต่อมนุษย์อะนะ มันส่งผลถึงความคิดนะครับ ถ้าเขาเห็นภาพเขาได้ยินเสียงเขาก็จะคิดต่อนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการทำงานของร่างกายมนุษย์นะฮะ มีภาพมากระทบที่ตานะฮะมีเสียงมากระทบที่หูมันก็เข้าไปถึงใจนะฮะใจสั่งเข้าไปสมองคิดคิดปุ๊บปรุง ในสิ่งที่ ที่รู้นะฮะเหมือนกับฟังคำนี้แล้วเข้าใจก็เคยรู้มาเคยจำได้นะฮะ ถ้าเป็นพุทธศาสนาก็จะเรียกว่าขันธ์ห้านะฮะรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณมันก็จะทำงานกันต่อเนื่องนะฮะมันคือกระบวนการร่างกายของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นวิดีโอเนี่ย มันจะถูกปรุงแต่งมาแล้วจาก คนตัดต่อนะครับหรือถ้าเป็นอาหารนี่คือกุ๊กมิชลินเลยนะฮะ เออปรุงมาอย่างดีเลยคือคุณกินคำแรกปุ๊บแล้วเดี๋ยวคุณกินไอ้นี่ต่อคุณจะรู้สึกยังไงเขาจะกำหนดบริบทคุณได้แล้วคุณจะจะตอบยังไงมันจะจบ นะฮะอ่าแล้วคราวนี้วิดีโอเนี่ย พอเราโพสไปในแล้วโพสไปแล้วเนี่ยมันไม่สดอยู่แล้ววิดีโอมันก็คือไม่ใช่ไม่สดเพราะมันผ่านการปรุงมาแล้วนึกภาพไหมมันไม่ใช่อยู่ในตลาดสด พอโพสไปแล้วคนดูไหม นะครับแล้วมันจะดูนานแค่ไหนนะฮะผมจะบอกอย่างนี้ครับวิดีโอเนี่ยมันเหมือนอสังหาริมทรัพย์ มันจะอยู่ยาวเลยนะถ้าเกิดอะไรที่มันลงไปในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตลอดไปนะฮะ แล้วก็จุดที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อน่าจะเป็น keyword ด้วยนะครับ keyword เนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะทำอสังหาริมทรัพย์เราต้องโฟกัสเรื่องของ keyword ในการตั้งชื่อวิดีโอนะฮะเพื่อที่ว่าให้มันไปสอดคล้องกับเวลาที่คนเขา search หานะฮะ แล้วชื่อวิดีโอเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนได้นะคือคุณต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยนะครับบางทีอ่ะมันคืออสังหาริมทรัพย์นะวิดีโอหนึ่งตัวเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันหากินได้ตลอดไปนะครับแต่คุณต้องเข้าไปไปหมั่นดูแลมันอะนะครับมันเหมือนเมืองเมืองนึงอะ พอวันเวลามันผ่านไปคนเขาอยากรู้อย่างไหนอยากอะไรอย่างไหนหรือใช้คำแบบไหนเนี่ยคุณก็จะต้องไปเปลี่ยนไอ้ keyword ตรงนั้นนะให้มันไปตรงกับยุคนั้นด้วยนะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะไปตอบสนองกับคนที่เขากำลังตามหานะครับ เหมือนกับเอาของที่คนเขาอยากได้แล้วไปไปให้เขาเห็นอะอะไรประมาณนี้นะครับให้เขาหาง่ายๆนะครับ เป็นการจัดเรียงเชลฟ์จริงๆอันนี้เราต้องหมั่นดูทุกๆสามเดือนนะครับวิดีโอที่เราทำไปแล้วนะฮะหมั่นมาตรวจสอบนะฮะมาเช็คนะครับว่าเราควรจะปรับอะไรมันตรงไหนเพิ่มเพราะมันไม่มีความสดอยู่แล้วมันเป็นการปรุงแต่งอยู่แล้ววิดีโอสร้างภาพและเสียงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องโฟกัสกับมันก็คือต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับให้มันเหมาะกับทุกยุคทุกสมัยเพราะมันจะอยู่กับเราตลอดไปมันคืออสังหาริมทรัพย์นะครับ ผมแจ้งให้ทราบอย่างนี้สำหรับวิดีโอส่วนไลฟ์สด มันก็เหมาะกับการ หาเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้นนะครับแล้วก็จบแค่ตรงนั้น นะฮะอยู่ได้อีกก็แค่มันมีอายุของมันนะครับเหมือนอาหารที่มันมีวันหมดอายุมีวันบูด อะไรประมาณนั้นมันไม่ใช่อสังหา นะครับอันนี้คือเรื่องของวิดีโอและเรื่องของไลฟ์สดนะฮะ เทปบันทึกไลฟ์สดหรือว่าคุณจะควรจะไลฟ์สดหรือคุณควรจะทำวิดีโอเนี่ยมันอยู่ที่จุดประสงค์ของคุณว่าคุณจะเอาไปทำอะไรถ้าคุณต้องการจะสร้างชื่อเสียงคุณต้องการจะสร้างความน่าเชื่อถือนะฮะ แบบมากๆนะครับให้พูดยังพูดยังไงแล้วเขาก็รู้เชื่อเราเขารักเราเออมันจะมีอยู่สามอย่างนะฮะอ่า one love life หรือเปล่านะครับ คือคุณต้องให้ความ ความรักกับเขานะให้ความรู้เขา แล้วก็ให้ความบันเทิงเขาอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องต้องทำทั้งสามอย่างนะในวิดีโอนะครับส่วนไลฟ์สดก็ เรียวๆเลยครับต้องการยังไงสื่อจะตรงๆห้ามอ้อมค้อมนะฮะอันนี้คือ เสน่ห์ของไลฟ์สดนะถ้าเกิดคุณพยายามที่จะอ้อมค้อมและพยายามที่จะโยงเข้ามาในเรื่องของประโยชน์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบไปเอาสื่ออื่นมาอ้อมเพื่อโยงเข้าหาตัวเองเนี่ยไม่ไม่ควรทำนะทำอย่างนั้นทำเป็นวิดีโอดีกว่านะครับ เพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยคนต้องการความจริงจริงใจนะครับ คุณต้องจริงใจมากๆเลยนะ คือหลุดหลุดก็รู้เลยนะครับ